ชอบ feel ที่น้องๆคุยกันทุกคน มันน่ารักดี ชอบความที่แบบไม่อ่านไลน์ไม่อ่านไลน์กลุ่ม คนไม่อ่านไลน์กลุ่ม สองรอบแล้วนะ ไม่อ่านไลน์กลุ่มอ่ะ อืม ชอบเทพสามตา รอบนี้เอ็นดูปลายเต้นด้วย พี่ป๊อปก็โดน กะจะแกล้งเขา ได้อยู่นะ แต่แม่อลิสเนี่ย นางมาบ่อยช่วงนี้นางมาตลอด ไม่อยากเต้นก็เต้นอ่ะ ไม่ได้อยากจะทำเลยนะนะ อืม ไม่อยากเต้นเลย แต่เพื่อนแบบว่า เพื่อนให้เต้นนะเนาะ เพื่อนรักให้เต้นก็เต้นหน่อย ทำไงได้อะ แม่ก็ชอบอีกต่างหาก แสบ ปายก็แสบนะ เดี๋ยวนี้ แหย่เขานะ หยอกเขานะ หยอกผู้ชาย เดี๋ยวนี้หยอกผู้ชายเด้อ เล่นเล่นกันน่ารักน่ารัก น้องน่ารักทุกคน น่ารักมาก เมื่อคืนนี้น่ารักมาก หยอกเล่นเต้นกันน่ารักเลย นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ลูกสาวหยอกผู้ชาย หยอกเขา เอ๊ะเอ๊ะอีกคนนึงก็แบบเหมือนแบบนู่นนี่นั่น จี้จ้าจี้จ้าแต่ก็ทำจ้า ตามใจเก่ง เขาให้ทำอะไรทำหมด ตามใจ ตามใจตลอด
ท่านครับ
สวัสดีเฟนเฟนระยอง โอ้ตอนนี้ไม่ค่อยชินเนาะ
ครับ มาใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย
ใช่ โอ้ แอล อี ดี เยอะดี ชอบชอบชอบ
ครับ จากแต่ก่อนอาจจะเป็นเปิดประทุนใช่ไหมมีข้างบนด้วย
เออเปิดหลังคาหรือเปล่า เปิดหลังคาเนาะ
<laughs> เปิดหลังคา
เอาประทุนได้อยู่สำหรับรถ
เออ อ่าแต่ข้างนอกก็จะเป็นที่นั่งชั้นบนด้วยข้างนอกด้วยใช่ไหมที่ทะลุกัน
อ่า
จะกั้นแค่อ่า ป้องป้องไม้ไผ่
อ่ามันจะมีที่กั้นเป็นกำแพงกั้นเฉยๆครับ
อ๋ออ๋อผมเข้าใจนึกว่าป้องไม้ไผ่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ ไม้ไผ่น่าจะอยู่แถวโนนศิลาครับผม มาไม่ถึงระยองครับ เออ
ก็
เออ
เราตั้งแต่เรามาครั้งแรกเนาะ จนถึงตอนเนี้ย รู้สึกว่ามันเหมือนมาสถานที่ใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่า ทุกคน อันนี้คือเฮียติดแอร์ใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้พูดไปไกลมากเลยพูดไปไกลมากเลย
อ่ะอ่ะ
แล้วก็กลับมาที่เฮียติดแอร์
ไม่ เมื่อกี้ก็ว่าจะ
ได้ไง
เมื่อกี้มันเรื่องแอร์ไม่เกี่ยวหรอก
อ่ะครับ
กะจะพูดไปทีนี้มันลืมก็เลยอ้าวมันเย็นกูก็เลยพูดเรื่องแอร์
โอ้
อะไรครับ อ้าวกูไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกแล้ว วันนั้นสิงห์แบนก็แบบนี้แหละ
นุกคงอาบน้ำอยู่ เพราะว่าเพราะว่าทักบอกกันตอนสองทุ่มนะครับ
อะไรวะ รอบไม่ใช่รอบล่าสุดเลยเหรอ
อ่ะเราล่าสุดก็ใส่ไม่เหมือนเพื่อน
รอบล่าสุดไอไอไอช้างหรือเปล่า ไอช้างก็ว่าเออนุกนดลไม่อ่านไลน์กลุ่มเลยไงครับ เขาใส่ดำหมดผมเสื้อขาวคนเดียว วันนี้ กูมาแปลกกว่าเขาอีก เขาใส่ดำหมด กูมาแดงเลยคราวเนี้ย
ไม่
ครั้งก่อนจะกางเกงดำเหมือนเพื่อนนะครั้งนี้ ขาวไอ้ซีดเลยคราวเนี้ย
ซีดแดง โอ้รองเท้าก็เด่นกว่าเพื่อนเลยนะ
โอ้ย
โอ้ เอา โอ้ อันนี้รองเท้าอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยว ดีอดีอครับดีอ
โอ้
และที่สำคัญมากกว่านั้น ไม่ได้ซื้อเองครับ ที่ เอฟ ซี ซื้อให้ครับ ฮะรับไปอะไร โอ้ยในกอกในกอก
กังฟูแพนด้ามากเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ย มันมันใช่อันที่เราไปไปไปพวกเราไปซื้ออยู่เกาหลีไหมเอ้ยอยู่อะไรวะอยู่เกาหลีใช่ปะ
ไม่ตัวนั้นตัวนั้นแพนด้า อันนี้แพนด้าเฉย
เอ่อคุณโอเลโอไทยแลนด์ครับ
ครับ
ระหว่างแพนด้ากับแพนด้ามันแตกต่างกันฮะ
อ่าแพนด้ามันจะเป็นขีดอ่าตัวไนกี้มันจะเป็นสีดำตรงนี้ครับ
อ๋อตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหน แหม เอฟ ซี อยู่ไกลขนาดนั้นขอโทษครับที่ยกขาไอ้ทีนี้มึงหันมาหาเกือบโดนมือกูเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะแล้วแพนด้า
อ่ะ
ตรงนี้ มันจะเป็นสีขาวครับ ใช่
ใช่อันที่กูเปื้อนน้ำมันนั้นไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ
เออช่างมันเถอะเรื่องของรองเท้า อันนี้เรามาฟังเพลง
อ่ะ เพลงอะไรทีนี้ มันเปลี่ยนสคริปต์เพลงตั้งแต่อยู่บนรถตู้เมื่อกี้ อ่ะ เอาอยากร้องเพลงอะไรครับเชิญเลย อ้าว เอาเทพสามตามาดนใจองค์เทพสามตามาดนใจองค์เทพสามตามาดนใจองค์เทพสามตามาดนใจป้า เลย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 
อดแต่มึงสิเหตุไปเนาะ
มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งของไอ้เติ่งเมื่อคืนไง
โอ้ยบักเติงมันเมาแล้วตอนนั้นน่ะกูเห็นน่ะนะ
มันเชียร์ลีดด้วย มันเป็นลีดเก่านะ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดว่านุกดลทำไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่
เหมือนไหม
มันเหมือนอยู่แต่มันได้
เอาก็ลองดูพี่ป๊อปดิว่าแกทำเหมือนไหมลองร้องดิ ลองดิ
องค์เทพสามตามาดลใจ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 ป่ะ เลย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 แปะเลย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 แปะแปะเลยเลยเลย
พี่พี่พี่ขอโทษนะครับอีห่านี่ จะมาเห็นเครื่องกูกับสัก มันมีลูกได้จังไหนสันดิฮะ
เอาเพื่อความสมจริง
อ่ะ โอ้ย
องค์เทพสามตาจงมาสถิตอยู่ที่นี่
โอ้แต่มึงจะเห็นไปเนาะไป
อ่ะ one two three องค์เทพสามตามาดลใจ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 ป้า เลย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 แปะเลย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 แปะเลยเลยเลย เลย สำหรับการแสดงละครลิงของเราก็
โอ้โหละครลิง ประกอบอีกซับจะบาทเลย ไปอะไรนะครับ องค์เทพสามตามาโดนใจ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  ลุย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 แพ้แพ้ลุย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 แพ้แพ้ลุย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 แพ้แพ้ลุยลุยลุย
กูไม่ได้ซ้อมมา เคยร้องให้แต่คนอื่นเต้น ตอนนี้เหมือนอะไรเข้าสิงกูสักอย่างเนี่ย
เชื่อไหมว่าผมเห็นใน TikTok เมื่อคืนที่ เอฟ ซี เอาลงไอ้ไล่สดนั่นป่ะ
อ่าครับ
เอฟ ซี เอาลงบักเติงเตียนทั้งสี่ล่ะ ผมก็นั่งผมผมผมอ่ะเดี๋ยว ติดอ่าง
ติดตามมาจากไอ้มาร์ค
เออนุกก็เลยนั่งดูนุกก็เลยนั่งคิดเล่นๆ กูโดนแล้วพรุ่งนี้กูโดนแน่กูโดนแน่ แต่ก็เลยตัดความคิด เพื่อที่จะให้มันเป็นเขาเรียกว่ามันมันอัดมันจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง ก็เลยไม่ได้แกะทางแล้วรีบปัดหนีกลัวโดน แล้วมันก็โดนจริง
นิดหน่อย sample ครับ อ่า
ค่ะ
เอ้า คุณแม่ช่วงนี้มาเร็วจังเลยนะครับ
มาบ่อยค่ะจริงๆก็บอกว่าน่าจะเปล่ามา
เป็นยังไงแม่
ไปแสดงหนังมาบ้านน่ะมาได้เบิดมือเบิดเว้น
เอาได้ลูกสาวอยู่เตี่ย
อืมอ่ะ
ได้ลูกสาวอยู่ว่าไปกองไทย
เบิดกองล่ะค่ะ จริงๆอ่ะคนกันเองเขาหูไอ้ดอกว่าไม่ได้เป็นแท้เฮ็ดเหล็กซื้อ
อ่า อ่า
คนในกองกันพวกนางเอกมันเพิ่งไม่เห็นมันก็เลยคิดว่ากูเป็นคุณแม่เบิด เมื่อวาน F เมื่อวาน เอฟ ซี ไปดูข้างหน้า
ครับ
กำลังเข้าฉากกับนางเอกพอดี
อ่า
นางเอกหลบอยู่ก็เลยดึงแขนออกมา
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ที่จะ เล่นบทนั่นนู่นนี่นะไม่ได้ที่จะหอมหรือจะกอดโชว์นะ
ครับ ทำอะไรครับ
คุณแม่ตบค่ะตบโชว์ เอฟ ซี
คุณแม่
ดึงออกมาโอ้ยเดี๋ยว ดึงออกมาไงรู้ไหมอย่างเงี้ย เอฟ ซียังหนาเนาะ
ฮะ
ไอ้นางเอก นุกนุกจะดึงออกไปนะเดี๋ยวดราม่าพี่กลัวพี่กลัว
อ่ะ
ไม่ต้องกลัวดราม่าพี่ออกมาปั๊บตบเลย
จากที่เขากลัวดราม่าเขากลัวเขากลัวมึงตกทีนี้
น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักครับสนุกสนุก เอาในต่อเพลงเพลงอะไร
เพลงยังไงเฮ้ย เอาสักคลิปแรกสักคลิปหนัง อ๋อ ขอเรียนเชิญแดนเซอร์หน้าเวทีมาขยับขยายขโยกขยเยก ใส่เอวพร้อมกันครับผม
เดี๋ยวร้องเอง
ที่สามจากบายบายโย นำเต้นโดยคุณแม่ลิศ
เยอะได้เหมือนมันกูหน่อย เธอมา